สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยนะคะ เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองค่ะ คันนี้รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เทานะคะ มาดูสีสันรอบคันกันก่อนนะคะ สีสันรอบคันถือว่ายังสวยงามนะคะ สียังสวยนะคะ มีขีดข่วนบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ เจ้าของให้เปอร์เซ็นต์ความสวยงามของสีไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ รถปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เครื่องดีนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ เครื่องขับทางไกลได้สบายนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ห้องเครื่องก็ถือว่าสะอาดนะคะ เพจเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ ภายในก็ยังสวยงามนะคะ เบาะมีขาดเล็กน้อยนะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ แอร์เย็นนะคะ ไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ เกียร์เข้าดีนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันไม่มีผุนะคะ ยางยังดีนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กไปด้วยนะคะ โดยรวมแล้วถือว่าพร้อมใช้งานนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี สองห้าหกแปด นะคะ เอกสารพร้อมโอนเป็นชุดโอนลอยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะคันนี้ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 แปด สาม สาม เก้า เจ็ด ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ